และนี่คือพื้นฐานการเล่นโรมมิ่งที่มือใหม่ควรรู้ อยากเล่น roam ดีที่ไม่บ่นเก็บดาวง่ายต้องดูคลิปนี้ โดยจะมี trick และเทคนิคอะไรกันบ้างติดตามได้เลย ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำพื้นฐานแนวทางการเล่นโรมมิ่งที่จะช่วยให้ทุกคนเล่น roam ได้ดีขึ้น เก็บดาวได้ง่ายขึ้น ถ้าหากทุกคนเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ โดยก่อนที่ทุกคนจะรู้ trick เทคนิคพื้นฐานการเล่นโรมมิ่งเนี่ยทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่าโรมมิ่งในเกม ROV เนี่ยมีทั้งหมด สาม ประเภทนั่นคือ tank roaming support roaming และ fighter roaming ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็มีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกันไป อย่าง tank roaming จุดเด่นหลักๆเนี่ยก็อยู่ที่ความสามารถในการเปิด fight ทำ fight เพื่อนได้นานรับ damage ได้เยอะถึกและตายยากมากๆ แต่จุดด้อยก็คือจะค่อนข้างอึดอัดและเชื่องช้า เวลาที่เราใช้ skill ใส่ศัตรูนั้นศัตรูจะค่อนข้างหลบได้ง่าย ในส่วนของ support roaming จุดเด่นหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ความสามารถในการ control เกม จะโดดเด่นมากๆในการเล่น fight ทั้งการทำจังหวะเปิด fight เพื่อนในจังหวะแรก หรือจะเป็นการคอยสนับสนุนเพื่อนจากด้านหลัง แต่จุดด้อยของ support roaming เนี่ยนั่นคือตัวของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง damage น้อย และบางไม่สามารถรับ damage ได้เยอะเท่ากับ tank roaming ในส่วนของ fighter roaming จุดเด่นหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ความสามารถในการเล่นด้วยตัวเองได้สูง มี damage สามารถเก็บ kill ได้เอง แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยรับความนิยมแล้วนะครับเนื่องจาก support เนี่ยมันหาเงินได้น้อย และ fighter roaming เนี่ยถ้ามันจะเก่งเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้ของนะครับ ในส่วนของพื้นฐานการเล่นโรมมิ่งที่ทุกคนนะควรจะทำให้ได้นั่นก็คือ หนึ่ง. การเดินเปิด map หาพื้นที่และข้อมูลให้เพื่อนร่วมทีมให้ได้บ้างที่สุดนะครับ พยายามเดินเช็คทุกพุ่มเท่าที่จะทำได้ จุดไหนดูเสี่ยงหรือว่าอันตรายเพื่อนเราต้องเดินผ่านเนี่ยพยายามเดินเช็คให้หมดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเช็คเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยรอซ้อนทันหรือเปล่า เพราะถ้าหากเพื่อนซ้อนไม่ทันเนี่ยเราอาจจะโดนศัตรูเขา burst แล้วก็ตายฟรีๆนะครับสองพยายามหาเปิด fight ทันจังหวะให้เพื่อนเล่นบ่อยๆนะครับ พยายามกล้าที่จะเข้า fight ก่อนรับ damage เพื่อนก่อน พูดง่ายๆคือการเข้า fight คนแรกและออก fight คนสุดท้ายนั่นแหละครับคือการเล่นโรมมิ่งที่ดี ในส่วนของ trick การเล่น roam ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะครับ เมื่อเริ่มเกมเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ต้องซื้อหิน roam นะครับให้ซื้อรองเท้ามาก่อน จากนั้นให้เพื่อนวิ่งเข้าเลน ยี่สิบเอ็ดวิเนี่ยเข้าขายรองเท้าแล้วซื้อหิน roam ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเดินเข้าเลนได้เร็วกว่าโรมมิ่งฝั่งตรงข้าม จากนั้นเนี่ยให้เดินเช็คป่านะครับป่าศัตรูเนี่ยเริ่ม buff ไหน ถ้าหากเราเห็นว่าป่าศัตรูเนี่ยเริ่มที่เลนล่าง นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยจะฟาร์มจบที่เลนบน ให้เราทำการพิมพ์แจ้งข้อมูลเพื่อนนะครับว่าจบบน ก็จะทำให้เพื่อนที่เลนบนของเราเนี่ยรู้นะครับว่าป่าจบบน เพื่อนของเราเนี่ยก็จะได้ safe แล้วก็จะไม่โดนป่าของ gank นั่นเอง จากนั้นก็ให้เพื่อนเนี่ยมาช่วย mage เคลียร์ creep ที่เลนกลางเพื่อที่ mage ของเราเนี่ยจะได้เดินก่อน จากนั้นในช่วงหนึ่งนาทียี่สิบวิถึงหนึ่งนาทีครึ่งกรณีถ้าหากป่าตรงข้ามเนี่ยฟาร์มจบเลน carry แล้วให้พยายามไปประคอง carry นะครับ เพราะเนื่องจากเป็นเวลาป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟาร์มเสร็จพอดี มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะได้เลน carry แล้วนะครับ ถ้าหากป่าเขามา gank ก็แค่รอช่วยเพื่อน แต่ถ้าหากป่าเขาไม่ได้ gank เนี่ยในช่วงหนึ่งนาทีครึ่งหรือว่า สามสิบ วิก่อนมังกรจะเกิดเนี่ยให้พยายามเดินแทง L หรือยึด L บริเวณฝั่งที่มังกรจะเกิดให้ได้นะครับ เพราะเนื่องจากจะทำให้เราเนี่ยได้พื้นที่ในการเล่นหรือว่าได้เลือกเล่นก่อน ถ้าหากเรายึด L ได้ ก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ดักเปิด fight ศัตรูก่อนนั่นเอง และนี่คือพื้นฐานการเล่นโรมมิ่งที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเกม เราจะอ่านเกมยังไง เดินเกมยังไง พาเพื่อนเล่นยังไง อยากดูเทคนิคการเล่น roam ที่ advance กว่านี้ไหมฝากกดติดตามไว้นะครับ สาระดีๆจะออกมาเรื่อยๆ และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ